อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ป่าเด้อค่ะ เป็น mock strawberry นะคะ หรือว่า Indian strawberry เด้อค่ะ มันก็สิหน่วยน้อยๆนะคะ รสชาติมันก็สิบ่ได้หวานคือสตรอเบอรี่ที่เขาขายในตลาดเด้อค่ะ เวลาแกะออกมามันก็สิข้างในมันก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง มันสิเป็นขาวๆนะ มันก็สิมีน้ำ อันนี้บ่ค่อยจืดแห้ง แต่ว่าอยู่เรือนเก่าน่ะจืดแห้ง ตอนนี้มี อันนี้หอมนิดนึง หวานนิดนึง บ่หันย่างเก็บกิน มาสิเอาอีก เนี่ยแดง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 ๆน้ำผืนนี่ค่ะ เวลา เอ่อ เอามืออันปัดนี่มันสิขนมันสิหล่นเพราะมันขนออกข้างนอกนี่ นี่อันนี้ก็เป็นยอดอันราสเบอร์รี่เด้อค่ะ เมื่อคืนนี้ก็เบิ่งคลิปของคนที่เขาเขียนหนังสือขายเกี่ยวกับอันนี้กินได้นะ เขาพานักเรียนเขาไปแบบไปอ่า field trip อะค่ะ เดินทัศนศึกษา เขาก็กินอันนี้ให้เบิ่ง เอาน้ำมันออกแล้วเขาก็แกะแกะแกะแล้วเขาก็หยำนี่เด้อค่ะ โดยส่วนตัวยังบ่เคยกินอยู่ มันจะเป็นหนามแต่ว่าอันยอดอ่อนๆมันหนามมันสิอ่อนนะ นี่สิลองกินเบิ่งนะคะพี่น้อง มันจะเป็นฝาดๆ ใบมันเขาเอาใส่สลัด รู้สึกว่าทางอิตาลีเคยเห็นคลิปพี่กุ๊กไก่เพิ่นนั้นเพิ่นก็กินอันนี้นะ มันสิเป็นฝาดๆ นี่ก็เป็นหลังบ้านเด้อค่ะ เรือนก็อยู่ตรงพุ่นนะ อันนี้ข้างหน้านี่เห็ด เห็ดมันปูมันก็เกิดนะคะ แต่ว่าเห็ดโมเรลเนี่ยบ่เห็นเคยมาย่างอยู่ แต่ว่าอาจสิย่างบ่ทั่วก็ได้ บางหันมาย่างเล่นแถวนี้พ้อเห็ดเนื้อไก่ดีใจว่าซั่น นั่นค่ะพี่น้องเห็ดเนื้อไก่ เดี๋ยวสิลงไป เอา ลักษณะของเห็ดเนื้อไก่นี่เด้อค่ะ Chicken of the woods นะคะ มันก็สิเป็นเห็ดที่เป็นสีส้มเด้อค่ะ ตัวใบมันสิเป็นลักษณะเป็นสีส้ม มันสิขึ้นเป็นช่อๆนะ ตอนนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ เดือน สิเข้าเดือนพฤษภาคมแล้วเด้อค่ะ สิเข้าเดือนพฤษภาคมแล้ว อันทั้งหลังมันสิเป็นโพลิพัวนะคะ มันสิบ่แม่นเห็ดที่มีกลีบเด้อค่ะ มันเป็นเห็ดที่กินได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ทั้งหลังมันสิเป็น อ้าวมือบัง นี่มันสิเป็นอันลักษณะว่ามันกลีบ มันสิเป็นหูน้อยๆน้อยๆน้อยๆเด้อค่ะ ถ้าอยาดีใจแห้งนะที่พ้อเห็ดตัวนี้เพราะว่า นี่เป็นเทื่อแรกที่ยาสิได้เก็บ เคยพ้อปีที่แล้วอะค่ะ แล้วก็บ่ได้เก็บเพราะว่าจงไว้ให้เพิ่นขยายพันธุ์บ่แม่นหม่องนี้นะ เป็นอีกหม่องนึง เดี๋ยวสิได้แวะไปเบิ่งอยู่เด้อค่ะ ว่ามันจะจังใดนะ อันนี้อยู่หลังบ้านเจ้าของอะดีใจสุดๆเลย แล้วก็สิบ่ได้เก็บเอาหมดเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยากสิเอาไว้เฮ็ดแนวเพิ่นนะ นะแต่ก็มันเป็นเฮือนเจ้าของนำให้มันมีเสือหลายๆ <laughs> สิบ่ได้ไปเก็บเห็ดไก่เด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นขอนไม้ผุแล้วนะ มันเป็นขอนไม้ผุแล้ว เคยพ้อเทื่อนึงมันขึ้นอยู่เทิงขอนไม้บ่ได้ผุนะ ก็บ่ฮู้คือกันเด้อค่ะว่ามันเกิดนำหม่องจังใดนะแต่นี่เนี่ย แต่ส่วนหลายที่เห็นเป็นขอนไม้แหละ ขอนไม้ที่ผุแล้ว โอ้ย มันกำลังออกเลยพี่น้อง มันกำลังอ่อนกำลังงามเลย อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งเด้อค่ะ กอเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเป็นอีกด้านหนึ่งนะ ยังอ่อนๆเลย โอ้ย พี่น้องคะ อย่าวางสังสิเด้อค่ะ เห็นเห็ดงามๆก็บ่กล้าเก็บนะ <laughs> มันงามโพดอะค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดจั่งใดดีนะ นี่พี่น้องแบบอ่อนๆแล้วมันกำลังแตก มันกำลังแตกเลยค่ะ อู้ โอ้ยพี่น้องงามแฮง ปาด แบบว่ายังงามๆเลยอ่ะ อุ้ยขอโทษนะคะ นี่พี่น้องลักษณะเนื้อมันสิคือเนื้อไก่นะ คือเนื้ออันอกไก่นะ นี่ด้านหลังมันเด้อค่ะ นี่ด้านหลังมันจะเป็นสี ลักษณะโพลีพัวนะ มันจะเป็นหูน้อยๆน้อยๆนะคะ สปอร์มันคิดว่าสปอร์เป็นสีขาวเด้อค่ะ ว้ายตก ตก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  มันเป็นเห็ดยานำเด้อค่ะ อันเห็ดเนื้อไก่นี่นะ ส่วนหลายเห็ดทุกชนิดมันก็เป็นมีสรรพคุณเป็นเห็ดยาเบิดล่ะค่ะ เห็ดเป็นเชื้อราเชื้อราฆ่าเชื้อโรค เวลาคนบ่สบายมันมีเชื้อโรคอยู่ในโต มันก็เอาเชื้อราเข้าไปฆ่าค่ะพวกยาต่างๆ มันก็ส่วนหลายสกัดมาจากเห็ดเด้อค่ะ บริษัทยาเขาบ่บอกดอก <laughs> โอ้ยพี่น้องค่ะ อยากจงไว้ก็อยากจง ให้มันมีแนว อยากกินก็อยากกิน นี่เป็นเทื่อแรกเลยนะ โอเค ถ้าอยากสิเก็บเอาซ้ำนี่ นะคะ แล้วก็มองนินสิจงไว้เด้อค่ะ เพิ่นกำลังอันออกใหม่นะ เพิ่นกำลังแตกสิได้เก็บอีกอยู่นะ มันยังอ่อนๆอยู่ นี่ค่ะ เพิ่นยังอ่อนๆอยู่ เพิ่นกำลัง แตกออกมาอีกนะ โอ้ยเสียดายขอนนี่มันผุละ ถ้ามันบ่ผุปีหน้ามันอาจสิเกิดอีกก็ได้นะคะ คล้ายๆเห็ดหลินจือออกใหม่เนาะ อ่อนแห้งเด้อค่ะพี่น้องนี่บ่อยากจับเพิ่นยามันหัก นะ นี่ทายาก็สิเอาสองอันนี้ สิเฮ็ดกินให้เบิ่งตอนนี้ล่ะค่ะกินข้าวเที่ยงนำเด้อค่ะ โอ้ยงามกระดอกกระเดียงามแฮง ดิ มองนี่นี่ค่ะ ที่ว่าเห็ด เห็ดมันปูมันเกิดนะคะ ปีที่แล้ว ตอนเฮ็ดสัญญาซื้อบ้านมาย่างเล่นมองนี้นะ เห็ดมันปูเต็มเลยนะคะ เสียงนก เสียงนกบิน มองดีนี่สิมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเด้อค่ะ มันสิเป็นพวกอันไม้เนื้อแข็งนะหลายอย่างนะมีโอ๊กมีเอ็ม อัน มีพอบหลาเด้อค่ะ สิพาไปอันเบิ่งผักป่าชนิดหนึ่งพี่น้อง พี่ยาบ่เคยเฮ็ดคลิปนะ มันชื่อเลมอนบาล์ม เลมอนบาล์มมันสิเป็น พืชตระกูล มินต์นะคะ ตระกูลสะระแหน่ นี่เด้อค่ะเลมอนบาล์ม ลำต้นมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ คืออันสะระแหน่นั่นล่ะค่ะ ลำต้นมันสิเป็นสี่เหลี่ยม ใบมันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ นะ ใบลักษณะคล้ายๆมิ้นท์นะคะ เป็นพืชตระกูลเดียวกัน อันนี้ก็กินได้เด้อค่ะ แต่ว่าส่วนหลายเนี่ยเขาสิเอาไป สกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะ หรือว่าเอาไปเฮ็ดเป็นชาก็ได้นะคะ กลิ่นมันสิคล้ายๆอันผักขาเด้อค่ะ ถ้ายายคิดว่ามันคล้ายๆผักขานะ กลิ่นมันสิ กลิ่นมันสิคือผักบ้านเฮาชนิดหนึ่งนะ แต่ว่าคิดจั่งใดก็คิดบ่ออกอะพี่น้อง คิดจั่งใดก็คิดบ่ออกอะ มันสิมีกลิ่นส้มๆ เขาเอิ้นเลมอนบาล์ม นี่ก็เป็นสมุนไพรคือกัน แล้วก็เป็นผักป่ากินได้คือกัน ส่วนหลายเขาสิเอาไปอั่นเฮ็ดเป็นอั่นสมุนไพร เฮ็ด พวกแมลงสัตว์กัดต่อยมั้ง หลายๆอย่างนะ ถ้ายากับเราก็ พ้อนะคะ พ้อในหนังสือ นะ เราก็พ้อในหนังสือ อาทิตย์ที่แล้วนะ ลองเก็บไปกินเบิ่งแล้วแหละ อืม กลิ่นมันสิแรง กลิ่นมันสิแรงขนาด ส่วนพ่อเขาเอาไปเฮ็ดน้ำมัน ไปเฮ็ดน้ำมันนวด น้ำมันหอมระเหยแบบนี้ค่ะ กลิ่นมันหอมนะ แต่ว่ากลิ่นมันแรง กินสดๆนี่ กลิ่นมันแรง อาจสิแรงเกินไปสำหรับบางคนนะ ถ้ายาบ่ บ่มักกินของ อัน กินจัดจ้านนะคะ แต่ว่ามันหอมแรงนะ เคยแบบว่า เอาไปปัก ไว้ซื่อๆแบบเอาไปดมกิน <laughs> นี่ค่ะ อยู่นี่เป็นกอเลยอ่ะ เต็มเลย นี่ก็มีผักหญ้าเอ็นยืดตัวเมียนำนะคะ โอ้โหใบบักใหญ่ นี่หญ้าเอ็นยืดตัวเมียนะคะ ใบมันยังอ่อนๆอันนี้ก็กินสดก็ได้ เอาไปแทนใบยะนางนะคะมันเป็นสมุนไพรเย็นนะคะซอยอัน หยุดเลือด ซอยในเรื่องแบบว่าระงับอาการคันคายแล้วก็ถอนพิษสัตว์นะพวกแมลงสัตว์กัดต่อยอย่างต่างๆหรือว่าเอาไปเฮ็ดเป็นยาหม่องเอาไปเฮ็ดอันน้ำมันนวดโตนะที่บอกว่าเอ็นยืดมันเกี่ยวกับเอ็นกับเส้นเนี่ยค่ะเอาไปเฮ็ดน้ำมัน นวดนะคะผ่อนคลายเอ็น ถ้ากินกะสิซอยในเรื่องแบบว่า อันพวกความดันโลหิตสูงอะค่ะมันช่วยให้ความดันโลหิตต่ำนะคะ ดีแฮงนะคะถ้ายามักหมัก ปาดเลือดบ่อหลังบ้านข่อย <laughs> มีหอดเห็ดมีหอดผักป่าแหละ อยู่เฮือนหลังเก่าบ่หลายปานนี้นะคะ อันนี้อยู่หมองไม้นี่เป็น ติดป่าเลยนะมันก็เลยแบบว่า แจ่มแฮง โอ้ยใบ หยุดบ่ได้เลยในการเก็บ ใบอ่อนๆมากสิก็กินได้ค่ะกินกินสดๆได้นะคะ นี่เป็นใบอ่อนมันเด้อค่ะ สิกินสดๆให้เบิ่งนะ บ่ได้ล้าง <laughs> คนที่เก็บผักป่าคนที่เข้าป่าอีหยังพวกนี้พี่น้องอย่าคาดหวังความแบบว่า ความสะอาดสะอาดนะ หมายถึงว่าแบบบ่แม่นแบบสกปรกแบบโสโครกนะหมายถึงว่ามันอาจสิมีมีดินมีฝุ่นแหน่น้อยนึงอะค่ะคนที่เขามักเข้าป่ากินของป่าจั่งซี้ถ้าโดยส่วนตัวบ่ได้หินะ มันถือว่ามันเปื้อนธรรมชาติน้อยๆนิดๆหน่อยๆบ่เป็นหยังนะ ขม ขมขมน้อยนึง ขมน้อยนึง ขมๆหวานๆแต่ว่ากลิ่นของมันสิเป็นพวกกลิ่นหญ้านะพี่น้อง นี่เป็นคือพวกหญ้า อืม กินกับตำบักหุ่งมันต้องกินแกล้มกินสดๆแบบนี้แบบ เพียวๆเลยมันสิ คันคนบ่มักกินผักหลายๆมันก็สิอั่น จั่งใดล่ะ <laughs> มันบ่ชินพี่น้องมันสินะ นี่ข้างหลังนี่เป็นผักที่ยามักแห้งเด้อค่ะ Sow thistle นะคะ เป็นผักที่ยามักที่สุดเลยมันสิหวานนะ อันนี้ก็สิเป็นผัก sow thistle นะคะ เป็นพืชที่กินได้นะคะ ดอกมันสิเป็นสีเหลืองนะคะ มันสิเป็นปุ่มแบบนี้นะ ใบมันก็สิเป็นหยักๆ ทยาเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วหลายคลิปเด้อค่ะ ใบมันสิเป็นอันเหลื่อมๆ แล้วก็ทั้งข้างคล้ายๆเป็นหนามนะ แต่ว่าเวลาไปต้มแล้วหนามมันก็สิอ่อนนะคะ มันสิหวานนะ ทยามักนะคะ ถ้าปล่อยไว้โดนมันอาจสิขมนะ ทยาก็บ่เคยกินตอนที่มันแก่ๆเด้อค่ะ เคยกินแต่ตอนที่มันอ่อนๆนะ ถ้าบรรดาพวกผักกาดป่าหรือหยังมันนี่สิมักสิมักตัวนี้ที่สุดเลยเด้อค่ะ นี่ข้างในมันสิกลวงเด้อค่ะ ข้างในมันสิกลวงแล้วก็สิมียางนะ ยางมันนี่เวลาตัดใหม่ๆมันสิเป็นสีขาว ทิ่มไปได้โดนเติบมันจึงสิเป็นสีเหลือง แต่ว่าถ้าเป็นผักกาดป่าที่เป็น wild lettuce นะ เวลาตัดออกมามันสิเหลืองเลยนะ อันตัวยางมันก็อยู่ในอันยางมันนี่แหละค่ะ มันก็สิซอยเป็นพวก พวกยาแก้ปวดธรรมชาติคือกันเด้อค่ะ ซอยนอนหลับซอยดีท็อกซ์นะบำรุงเลือดอย่างแบบนี้ค่ะ มันสิกลวงเด้อค่ะพี่น้อง มันสิกลวงนะ แล้วก็ใบมันนี่มันสิเป็นแบบนี้ค่ะ มันสิลงมาแล้วก็ติดไปด้านลำต้นมันนะคะ นี่ sow thistle คันผักกาดป่าใบมันสิบ่ติดแบบนี้ มันสิบ่ติดกับลำก้านมันแบบนี้ มันสิเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของมันเด้อค่ะ ใบสิเป็นเหลื่อมๆผักกาดป่าใบสิบ่เหลื่อม นี่ ได้เวลาเก็บ ว่าสิมาเก็บหลายเทื่อแล้วบ่ได้เก็บอีกเทื่อผักตัวนี้นี่แฮ่งแฮ่งตัดมันแฮ่งแตกเด้อค่ะ แฮ่งตัดเพิ่นแฮ่งปงนะ แล้วก็สิเอาไปลวกเด้อค่ะพี่น้องกินกับแจ่วนะใจจริงอยากเก็บไปปลูกแฮงตัวนี้ เลมอนบาล์มจะไปสามหยอดเด้อค่ะ จะไปเฮ็ดซ่า อุ้ยนก ปาด ว่างหันนกเป็นสิบโตเลย มันบินขึ้นไปย่างมามันตื่น โอ้ยพุ่นค่ะ ไปง้ออยู่พุ่นละ มื้อวานขุดกอยค่ะ พี่น้องจ้า กอยอยู่เฮือนนะคะ เมืองที่ทยาอยู่นี่มีกอยหลายแห่งเด้อค่ะ แต่ว่าที่เราที่เขาไปเบิ่งนี่ลักษณะของกอยอยู่นี่กับกอยเมืองไทยหัวมันบ่คือกัน อันกอยอยู่เมืองไทยนี่หัวมันสิเป็นกลมๆอะค่ะ แต่ว่ากอยอยู่ อยู่เมืองที่ยาอยู่นะทางตอนใต้ของอเมริกานี่ กอยมันสิเป็นคือหัว หัวมันนะคะคือหัวมันสำปะหลังนะ มื้อวานนี่ขุดล่ะ แต่ว่าขุดได้ครึ่งหนึ่ง <laughs> มันเลิกแห้งนะ มันอยู่เลิกแห้งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งยังบ่ฮู้ว่า วิธีการเฮ็ดกอยกินนะเฮ็ดแบบใดนะ คือแบบว่าอันในอดีตนี่กอยพวกนี้นี่มัน มันมาจากทางประเทศจีนนะคะ เขาเอาเข้ามา แล้วก็แบบว่าอันในในหากของ ต้นกอยนี่ มันสิ เคิ้นมันหยังนะ ไนโตรเจน fixation นะ มันสิคล้ายๆพืชตระกูลถั่วเด้อค่ะ มันสิเป็นการเติมปุ๋ย เข้าไปในดินนะ พวกไนโตรเจนนะ อันในปุ๋ยนี่มันสิมีสาม สามธาตุที่สำคัญนะ เอ็น พี เค ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะคะ เวลาเราปลูกผักปลูกหยังนี่ พวกพืชต่างๆมันก็สิดูดเอาปุ๋ยพวกนี้เข้าไปในหลังในในในต้นของมัน และดินนี่มันก็สิ สูญเสีย อัน ธาตุปุ๋ยพวกนั้นไปนะ อย่างพวกไนโตรเจนจังซี้นะ เขาก็ปลูก ปลูกเอาพวกพืชตระกูลถั่วนี่ มันสิมีอันในหากมันสิมีกลไกของการแลกเปลี่ยนไนโตรเจนนะ มันก็สิเปลี่ยนกับดินเปลี่ยนกับหากแบบนี้ค่ะ มันก็เป็นการเติมเติมธาตุไนโตรเจนเข้าไปในดิน ซึ่งพวกสวนที่เขาเฮ็ดเป็นออร์แกนิกนะ เขาบ่ต้องการใส่ปุ๋ย เขาต้องการพืชธรรมชาติ ปุ๋ยธรรมชาติ เขาสิใส่วิธีนี้นะคะ คือในอดีตนี่เขาเอา เอาอันกอยนี่มาจากทางประเทศจีนนะคะ เอาเขามา ในอดีตนี่เขาเฮ็ดเกษตรกรรมนะพี่น้อง พวกเกษตรกรเขาก็สิมาเติมปุ๋ยเข้าไปในดินแล้วใบมันก็สิเอาให้งัวให้ควายกินแบบนี้นะคะพี่น้อง ทีนี้พอยุคสมัยมันเปลี่ยน การเฮ็ดเกษตรกรรมมันก็ใส่เทคโนโลยีเข้ามาแทน ใส่อิหยังหลายอย่างเข้ามาแทน อันกอยก็ถูกเขายังไงถูกโละทิ่มนะคะ ทีนี้มันก็กลายเป็นวัชพืชที่แบบว่า เต็มไปหมดเลยนะ อันฝรั่งเพิ่นกะ สิว่าจั่งใดนะ คือเขากินเขาก็สิซื้อกินนะคะพี่น้องมันสิเป็นผงนะมันสิมีผงกอยที่เขาสิซื้อมาอย่างอันแฟนนี่อันแบบเพิ่นเคยกินแต่ว่าแม่เพิ่นย่าเพิ่นเฮ็ดให้กินแล้วก็เพิ่นก็บ่ฮู้วิธีการเฮ็ดว่าเฮ็ดแบบใดจังซี่นะคะนี่สิเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ค่ะขุดเมื่อวานขุดได้ครึ่งหนึ่งยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง <laughs> มันเลิกแห้งมันเลิกแห้งแล้วมันก็เป็นเครือไปนี่นะพี่น้องอันหัวมันสิบ่คืออันกอยบ้านเฮานะแต่ว่าพวกใบมันดอกมันนี่คือกันนะจะได้กินบ่รู้นี่กอยนี่นี่ค่ะเครือกอยนี่ใบกอยนะคะถ้าจำบ่ผิดมันก็คือบ้านเฮานะคะอยู่เมืองไทยทายาบ่เคยขุดกอยนะเคยแต่กินเป็นของหวานที่มักที่สุดในอาหารบ้านเฮาเลยเด้อค่ะอันแม่ใหญ่แม่แล้วก็น้าเพิ่นสิไปเก็บเพิ่นสิไปขุดแม่ใหญ่ส่วนแม่ไปไปขุดกอยนี่นี่ใบมันเครือมันเด้อค่ะฝรั่งเขาสิบ่มักต้นนี้เพราะว่ามันขาบ่ตายนะมันจะเป็นวัชพืชสำหรับอเมริกานะคะนี่เคยเห็นอันฝรั่งเขากินเขาแต่เขาบ่บอกกระบวนการเฮ็ดนะเขาขุดมาแล้วก็มันก็กลายเป็นแป้งเลยแล้วเขาก็ไปเฮ็ดไปเฮ็ดอ่าอีหยังเนาะช็อกโกแลตอีหยังบ่นี่เขาเอาไปปั่นปั่นปั่นแล้วก็จังไหนดอกพี่น้องจ๊ะก็เลยบ่ฮู้ว่าการเฮ็ดกินนี่ถูกต้องมันเป็นแบบใดนี่ค่ะเดี๋ยวแฟนเพิ่นก็สิมาขุดถิ่มล่ะค่ะกอยนี่เพราะว่ามันสิลามเฮือนเด้อค่ะใบก็คือบ้านเฮาน่ะใบสามสามแฉกอ่ะมีสามใบเป็นเครือๆนะคะคือกันแต่ว่าหัวมันบ่คือกันอันนี้ก็กินได้เด้อค่ะในหนังสือผักป่ากินได้มันก็บอกว่ากินได้เด้อค่ะ <laughs> มันนั่นบ้านเฮาสิเอิ้นนั่นถ้าฝรั่งถ้าคนไทยที่อยู่เมืองนอกเขาสิเอิ้นกันกฐินฝรั่งนะคะรสชาติมันก็สิคือกฐินน่ะถ้ายาเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วเด้อค่ะลักษณะการเบิ่งมันนะคะอันนี้ละก็เป็นพืชที่แบบว่าเขาปลูกเอาเอาปุ๋ยมันในหากมันนะคะกระบวนการใส่ปุ๋ยธรรมชาตินะ ไนโตรเจน fixation ใส่ถาดปุ๋ยไนโตรเจนเข้าไปในดินโดยธรรมชาติยอดมันสีอันคือผักกฐินเด้อค่ะพี่น้องเป็นไล่เบิ่งคลิปเก่าก็ได้เด้อค่ะเพราะว่าอันใดที่ทายาเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วก็บ่อยากเว้าหลายนะคะ ดอกมันสิเป็นสีม่วงนะคะ ดอกมันสิเป็นสีม่วง ใบมันก็สิเป็นแบบนี่ปลายใบมันสิเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ กินก็ตำบักหุ่ง กินคล้ายๆผักกระถินเลยนะคะ กินคล้ายๆใบถั่ว เพราะมันเป็นพืชตระกูลถั่ว มันแซ่บ กินบ่ล้างแล้ว อยู่นี่มันสิมีเขืองก็มีด้วยค่ะ มีเขือง มี honeysuckle นะ นี่ก็เป็นยอดเขือง เขืองก็หลายด้วยค่ะ อยู่เฮือน อยู่ทั้งผุนเนี่ย แห้งก็หลายนะยอดบักใหญ่เลย นี่เต็มเลยค่ะ เมื่อวานเด็ดกินไปแล้ว <laughs> เขือง เห็นยอดมันละอดบ่ได้นะ อันนี้ก็สิเป็น อันนี้เป็น honeysuckle ด้วยค่ะ ดอกมันกินได้นะคะ ดอกมันสิหวานหอมหอมนะคะ แต่ว่าใบมันกินบ่ได้ด้วยค่ะ กินได้แต่ดอกนะ เอาไปอันสกัดเอาน้ำหอมมาแล้วเฮ็ดเป็นเจลลี่ หรือว่าเอาไปเฮ็ดเป็นชาเด้อค่ะ นี่ตามจริงที่อยากเคยคลิปไปเบิดเบิด เคยเฮ็ดคลิปไปเบิดแล้วแหละนะคะ ก็พยายามสิหาพืชใหม่ๆมาลงอะค่ะ นี่หอมหอมแล้วมันกำลังสิบาน ว่างหันย่างมาพ้อ พ้ออัน อันคาบงูอะค่ะ งูมันถอดคาบนะ แบบเป็นตาย้านแฮงพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เป็นเหลือแต่คาบมันนะคะ แบบยังยาวเลยนะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง อัน คืออันอีหยังนะ ลูกคาบงูอะค่ะ แบบแบบยาวเลยนะ งูอีหยังซอยเบิ่งหน่อยเด้อค่ะ อันนี้มันขาดเด้อพี่น้อง อันซุ่มหางมันยังอันไปทั้งผุนอยู่นะ เขาไปทั้งผุนอยู่เด้อค่ะ แปลว่างูตัวนี้เนี่ยแบบว่า ยังยาวแฮงนะ นะ เขียนไว้นี่ให้แฟนตกใจ โอ้ย จะไปสิตกใจแล้วเด้บัด มื้อวานกะหมาป่ามันมากินอันห้างนก <laughs> If we can sell like one ninety something, <laughs> but somehow it's like double for what we expect. That's good.
Well, that's great.